สนับสนุนโดย P&P Super View
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ
กับคุกกี้
และ
มิวกี้ค่ะ น้องใหม่ของเรา แล้วพี่เป้ค่ะโหดออกงั้นเหรอ
ครับไปเดินเล่นมั้ง
ใช่เรามาแถวแถวกลางเมืองเลยสยาม
มาแล้วค่ะ
อุ้ย ไปช้อปปิ้งมาใช่ไหมหนีไปช้อปปิ้งมาใช่ไหม
เปล่าก็พี่ฮักบอกว่าพาเรามาสยามไงฉันก็ต้องเป็น
สยามเนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นมทบอยู่ฝั่งนี้
อันนี้มัน BTS สนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ไม่รู้อ่ะนึกว่าจะพามาช้อปปิ้ง
เออ
ก็เลยต้องแบบช้านิดนึงไปทำผมอะไรอย่างงี้
ดูชุดเต็มมากมาเต็ม
เด็กสยามเด็กสยาม
แล้วเราล่ะ
ดูปากสิสีชมพูนุช
ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับ ตรง
มาทำอะไรเนี่ย
นะ
เกี่ยวอะไรกับรายการ
เกี่ยวอะไรกับรายการเรา
มาดื่มด่ำชื่นชมกับศิลปะ
ไอ้ยะ
ความมีพลังนะ มันทำให้ชีวิตดูดีขึ้น ไปถ้าเป็นอาจารย์
เดี๋ยว
มันดูมีศิลปะนะ มันมีจิตวิญญาณ
คือหนูเข้าใจ ว่าจิตและวิญญาณ
เดี๋ยวคือหนูเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทุกคนต้องบัง คนสวยกว่าใช่ป่ะแต่ว่าทุกคน
อ้าว
พี่แป้ง
อิจฉาไง
พี่แป้งควบน้องมาแทนใช่นะ
คือคุณผู้ชม
ดูดิ
สวยกว่าไม่ว่าประเด็นคือเด็กกว่าเนี่ยสิโกย
เด็กกว่าและใหญ่กว่าด้วย
เดี๋ยวอายุอะไรอายุอะไร
9
19
9
เด็ก19มันโตเร็วนะ
19 หน้ามา28
หน้ามันไปแล้วไง
นั่นน่ะสิ
ไม่ ถ้าน้องจะ19แล้วฉันจะกล้าบอกอายุตัวเองไหมล่ะ
อ่ะ
เอ๊ะเท่าไหร่นะ
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับโดยความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแหล่งรวมความรู้นะครับวิชาการทางศิลปะนะครับศิลปะแขนงใหม่ๆตั้งแต่ Street Art Installation นะครับหรือแม้กระทั่งจิตรกรรมประติมากรรมนะครับ
พี่แฮกแต่ปกติเนี่ยคือหอศิลป์เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของอาร์ตเท่านั้นจะต้องเป็นเรื่องของคนที่แบบเป็นศิลปะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวได้
มันมีอะไรอ่ะมันมีอะไรอ่ะ
คือ อ้าวเป็นช้อปปิ้งข้างในได้อะ
สามารถท่องเที่ยวได้
บ้าใครจะมาช้อปปิ้ง
มีทั้งที่ขายของมีทั้ง art gallery นะครับมีแน่ๆคือมีอาหารขาย
อาหารอะไรอ่ะ
บ้าคือภาพที่หนูเคยเห็นเนี่ยที่พอมันเป็น
หอศิลป์น่ะ
หอศิลป์มันก็
ว่าหอศิลป์
มีแต่ภาพมีแต่อะไรที่แบบเป็นประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างงี้
ต้องมี มันก็ต้องเป็นอะไรไทยๆไม่ไทยก็ต้องเป็นภาพวาดอะไรที่
ติดอ่ะติดอ่ะ
ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่ามาคือข้างนอกมันแบบติดไป
ดังเสียงดังติดมากเลยเนี่ยเขาตีกันติดมากเลยเนี่ย
เสียงดัง
คุณผู้ชม
เฮ้ยอันนี้เขาเรียก street art
หนูไม่เข้าใจ คือหอศิลป์มันไม่ใช่ที่ที่วัยรุ่นจะมาเดินได้นะคุณผู้ชมหรือเปล่าไปดูกันเขาบอกว่า
เราก็อาร์ต
ไม่
เดินได้
เราก็อาร์ตตัวแม่
นี่กำแพงก็มีศิลปะแล้วเนี่ย
ไปเถอะ ไปเถอะ
ศิลปะการ์ตูนไม่รู้จบเนี่ย
ไปดูกัน
คุณผู้ชมตอนเราเดินเข้ามานะคะเราก็จะเจอกับเป็นกำแพงหนึ่งกำแพงที่เขาเขียนว่าการ์ตูนไม่รู้จบคุณผู้ชมอันนี้น่าจะจัดโดยคนนี้
ว่าแต่ว่า
Bangkok List for Right World Books Capital 2013อู้เก่งภาษาอังกฤษ
น่ารักกว่าด้วย
อะไรอ่ะ
ตัวการ์ตูนไง เดี๋ยวก่อนทำไมน่ารักกว่า
เยอะมากเลย
ชุดเหมือนกันเลยชุดเหมือนกันปะ
มาเนี่ยแล้ว การ์ตูนคุณผู้ชมเหมือนได้กลับมาในโลกของแบบเด็กอายุ 12
คิสคอเวอร์
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ปะ อ่านว่าคิสคอเวอร์
คิสคอฟเวอรี่
สวยไหม
อ๋อ
คิสคอเวอรี่
นี่คือวาดแล้ว
ว่าแล้ว
มันอาร์ตใช่ไหม
คนไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจ
อะไรเนี่ยกำเขยกำบ่อย
เอออะไรคุณดอน วาดยังไงวะไม่รู้จักการ์ตูนอ่ะเฮ้ยหนูไม่เคยดูการ์ตูนอ่ะ ใช่สิแบบตั้งร้านวาดการ์ตูนตัวอะไร คุณผู้ชมเรามาอยู่ในโลกของการ์ตูนมาก หนูอยากเล่นกับหงอคงอ่ะ
นี่ดูต้องอายุประมาณนี้
อายุสมองอายุสมองไป
หนูก็เคย19มาก่อนนะคุณผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนที่เหมาะกับอายุหนูมากที่สุด
ถ่ายมา สิ
เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ
นี่แค่ยังไม่เดินเข้าไปในหอศิลป์คุณผู้ชมยังสนุกขนาดนี้เลยอะข้างในต้องสนุกแน่นอน
คือพอพาเด็กเข้ามาใน ส่วนของหอศิลปวัฒนธรรมก็จะมีคำถามเยอะแยะมากมายนะครับว่าอะไรคืออะไรเอางี้ง่ายๆครับก็เป็นสถานที่จัดแสดงศิลปะนะครับทั้งศิลปะร่วมสมัยนะครับหรือ modern art นะครับแล้วก็ยัน postmodern art นะครับแล้วก็ศิลปะในแขนงต่างๆที่น่าสนใจนะครับเป็นศูนย์รวมทางศิลปะสมัยใหม่นะครับของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับโดยความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะถ้าที่เราเคยชินกันก็เคยชินกับหอศิลป์เจ้าฟ้าหอศิลป์บัวหลวงอะไรอย่างนี้นะครับหรือหอศิลป์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแต่ที่นี่คือเป็นที่ที่อยู่กลางเมืองนะครับกลางเมืองจริงๆนะครับอยู่ไปมาสะดวกครับมีรถไฟฟ้าถึงเข้ามาเที่ยวชมกันได้นะครับมีทั้งหมด9ชั้นนะครับก็จัดแสดงผลงานทางศิลปะตั้งแต่ชั้นที่1จนถึงชั้นที่9นะครับแล้วก็มีผลงานหายากนะครับของศิลปินดังๆนะครับรวมถึง อาจารย์ผมก็มีนะ <laughs> จริงๆเมื่อกี้แบบเจอป้ายอาจารย์หนอมครับขอบคุณมากครับที่มาแสดงผลงานให้ผมดูครับผมไม่ได้ดูงานอาจารย์นานแล้วครับ <laughs> ไปดูกันเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้นะคะเป็นนิทรรศการเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระศรีสวรินทร์เดี๋ยวหนูขออนุญาตเงยหน้านะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอ่านป้ายอ่านป้าย
คือพอเราเดินเข้ามาเราจะเจอกับนิทรรศการเผยแพร่พระเกียรติคุณสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้าคุณผู้ชม
ก็แปลตามชื่อครับก็เป็นพระราชธิดานะครับในรัชกาลที่4นะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็เป็นพระอัครมเหสีนะครับในรัชกาลที่5นะครับสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
จะบอกเลยว่าข้อดีของการที่เข้ามาเดินโดยเป็นเด็กไทยเนี่ยเราได้มาเดินที่หอศิลป์แบบนี้คุณผู้ชม สิ่งที่คุณไม่สามารถเปิดได้ในอินเทอร์เน็ต แล้วคุณต้องมาสัมผัสเองคือ ภาพภาษาประวัติศาสตร์ การจัดเรียงการจัดรูปแบบของการวางเพื่อจะประชาสัมพันธ์หรือข้อมูลความรู้ต่างๆ มันจะสวยกว่า แล้วเราจะรู้สึกใช่อ่ะ
หนูว่า พอมันเป็นนิทรรศการอย่างเงี้ยมันพอมันจะเข้าใจง่ายอ่ะ
อันนี้มันเป็นรูป่แบบนิทรรศการทั่วๆไปที่เด็กไทยเคยดูนะครับ
ใช อืม
ค่ะ
ก็จะมีนิทรรศการในส่วนต่างๆเช่นนิทรรศการของเรื่องของภาพยนตร์นะครับเรื่องของภาพยนตร์ซึ่งในทางศิลปะเนี่ยก็คือเป็นศิลปะแขนงหนึ่ง
อ
นะครับรวมถึงศิลปะการแสดงเรื่องของ
ืม
performing art นะครับรวมถึงศิลปะเรื่องของ installation คือศิลปะแบบจัดวางนะครับ conceptual art คือศิลปะที่กำหนดด้วยรูปแบบคอนเซปต์นะฮะ เด็กๆที่เรียนศิลปะทั่วไปก็จะเข้าใจดีว่าผมพูดอะไรส่วนน้องๆที่ไม่ได้เรียนศิลปะนะครับอย่างแรกที่คุณควรทำในการเข้ามาหอศิลป์คือ
เออ
ชมอย่างตั้งใจนะครับแล้วก็ขออย่างเลยครับมาหอศิลป์อย่าล้วงแคะแกะดึงทึ้งเขียน
ใช่
กับงานศิลปะนะครับ
ใช่ใช่
คุณเชื่อเปล่าว่า
อย่าใช้มือไปจับอะดูอย่างเดียวก็พอ
คือไม่ต้องรอให้มันมีป้ายเขียนว่า don't touch แล้วคุณแบบว่าห้ามจับ
ห้ามจับเออ
แล้วคุณถึงห้ามจับ
ใช่
ดูเขามีศิลปะไว้ให้ดูนะไม่ได้มีให้คุณไปเขียนไปขูดอะไรเล่น
ใช่
ดูกับอ่านก็พอจริง ไปมันมีตรงไหนอีกไหมคะ
ไปดูที่อื่นผมแอบมาเดินแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูในจุดที่น่าสนใจนะ
โอเคไปเลย
ไป ระหว่างทางเราก็จะเห็นก็จะมีศิลปินมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็มีคนที่ใช้ศิลป์เป็นอาชีพ อยู่เต็มเลยแล้วสวยมาก
วาดภาพแบบ10 นาทีก็ได้ภาพเหมือนแล้วอะ สวยๆเต็มเลย
พี่อาร์บอกพี่อาร์จะพาไปดูอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม
ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน Jewelry Design นะก็คือมีคอร์สสำหรับสอนให้ทำเรื่องของจิวเวลรี่หรือการผลิตเครื่องประดับนะครับเป็น jewelry design นะครับก็เท่ดีนะ
ชมเป็น jewelry design ก็มีเครื่องเงินเลยแบบนี้ เก๋ๆใครอยากดีไซน์อะไรเป็นของตัวเองก็มาปรึกษาพี่เขานะคุณผู้ชม ห้ามจับพี่อาสั่งว่าอะไรเวลามาเที่ยวหอศิลป์ห้ามจับ
มันยังไม่ใช่ภาพวาดอะไรอย่างงี้ไง มันเป็น
เอาเหรอเขา
เขาขา
ขายด้วยหรือเปล่า อ๋อฮะนี่วางขายเหรอ
ยเขาเป็นของซื้อของขาย
อุ้ยเขาวางขายเหมือนเขาวางประดับ
แกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยเลยทีเดียวเชียว
This is New York, New York, welcome to the Big Apple, talking about.
สวยสวยสวยป่ะอันนี้เป็นเครื่องเงินถ้าอยู่นานจะเสียตังค์
คือเงิน ได้อยู่นานจะเสียตังค์
<laughs> นะ คือรายการมีงบให้ไหมเนี่ยให้พิธีกรช้อปปิ้งป่ะไม่มี
เออไม่มีเลย
ทีมงานบอกไม่มี
ขอบใจ ขอบใจ